สวัสดีค่ะ พบกับนินิวรถบ้านสมชายอีกแล้วนะคะ วันนี้นินิวจะขออนุญาตพามาแนะนำในส่วนของคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็นปี อ่า สองพันสิบหก นะคะ รุ่น J ค่ะ ตัวเริ่มต้น สีขาวนะคะ สีขาวเป็นสีหายากมากเลย คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน ค่ะ พาชม ภายนอกของตัวรถก่อนนะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะคะ คันนี้เป็นล้ออลอยนะคะ ล้ออลอย ของกูดเยียร์ติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เบ้ามือจับเป็น กรอบโครเมียมนะคะ ดูภายในกัน อันนี้ ระบบกุญแจแบบไขสตาร์ทนะคะ ภายในใหม่มากเลย ระบบเครื่องเสียง รองรับวิทยุซีดีนะคะ เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เนาะ ภายในเป็นเบาะผ้าลายสปอร์ตนะคะ ดูในส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่สามารถจุได้ กว้างขวางนะคะ สามารถจุได้ เยอะมาก ชมในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ วางสบายนะคะ คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนิวได้นะคะ ที่เพจรถบ้านสมชาย หรือสามารถโทรได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง คันนี้ค่างวด สามแสนสองหมื่นแปดพัน จะผ่อนอยู่ หกพัน นิดๆนะคะ แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีรถขับในช่วงหน้าฝนที่จะมาถึงนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้นินิวขอจบการรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ